กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะต้องบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและคุณผู้ชมจำได้นะคะสายโฟนอินที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์นะคะต้องบอกว่าน้องคนนี้เขาไม่เขาไม่มีความย่อท้อค่ะถึงแม้ว่าร่างกายของเขานั้นจะอาจจะไม่ค่อยสมประกอบหรือไม่สามารถที่จะใช้งานได้เต็มส่วนนะคะแต่ว่าในส่วนของเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังใจหรือว่าการอยากจะมาเจอเจอกับอาจารย์นั้นเพราะอะไรตอนนี้อยู่กับเราแล้วด้วยนะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องกฤษดา
สวัสดีครับอาจารย์
น้องกฤษดานะครับ
นี่เอง ใช่นะคะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ได้พูดคุยกับอาจารย์
วันนี้ไม่ไปร้องเพลงแล้วครับ
ครับ
<laughs>
หน้าตารอเหลาเอาการนะ
<laughs>
น่า
เธอ นะครับเอามาดูกันเป็นยังไงบ้างฮะ
นะ
จากวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องลายเซ็นนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมทางบ้าน วิเคราะห์เจาะลึกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จากลายเซ็นเส้นสายของน้องกฤษดาคนนี้ ผมเชื่อว่านะฮะฟ้าสร้างฉันมาจริง ๆ เคยฟังเพลงไหม
อืมอืม
ไม่เคยครับไม่เป็นไรคงไม่เกิดไม่ทัน
ครับ
ทีนี้แล้วเนี่ยคุณกฤษดานะเป็น
ครับผม
สภาวะจังหวะชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าสภาวะกรรมด้วยกับสภาวะส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากพ่อแม่
ครับ ครับ
ดังนั้นแล้วส่วนหนึ่งเองนะคุณเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่สู้สู้อย่างมี limit นะฮะแล้วชีวิตก็กำลังจะหาทางออก
อื
ครับ
นะฮะ
ม
ครับคุณคุณแม่
ก็ว่า คุณพูด
ทีนี้ว่าทางออกของเขาเนี่ยเป็นทางออกที่ค่อนข้างว่าตัวเองต้องสู้ด้วยลำแข้งแรงกายตัวเอง แล้วเป็นคนที่แปลกอย่างไม่ท้อแม้แต่ตัวเองต้องล้ม จะล้มจะลุกยังไงในชีวิต
อืม
เดี๋ยวเรามาดูความเข้มข้นของชีวิตเขากันพร้อมๆกันท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะพูดคุยกับน้องกฤษดาเนาะต้องเรียกว่าน้องนะเพราะว่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ครับผม ครับ สิบเก้าครับจะยี่สิบ
สิบ
เอ่อ ยี่สิบ ปีนี้
จะยี่สิบปีแล้วนะ
ยี่สิบปีแล้ว
ยังครับ
สิบเก้าเองบอกว่ายังเป็นเด็กๆอยู่เลย
นี่ยังหนุ่มหล่อเลยเนี่ยนึกว่านักร้องวงไหนนะวันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังก่อน
ยัง <chuckles> ครับ
จ้ะนะ
ครับ
แต่บอกว่าตัวเองเนี่ยคือเราเองเราก็สู้สู้
ครับ
ครับผม
กับใจตัวเองมา
ครับ
อืม
ตลอดแล้วก็บอกว่าร่างกายไม่สมประกอบไม่สามารถที่จะใช้งานได้เต็มส่วน
ครับผม ใช่ครับ ครับ
เป็นอะไรคะ
มันแบบว่าผมเกิดมาเดินได้ไม่สะดวก ก็เป็นตั้งแต่เด็กเลยครับ
อืม
คือเกิดมาเราก็เป็นเลย
อืม ค่ะ
แบบมันต้องมีอะไรเกาะถึงจะยืนได้ แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเกาะปั๊บ มันคือจะล้ม
อืมนี่คือตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับผม ก็จะทรงตัวไม่ได้
น้องม่วนขออนุญาตจับนิด
คือจะทรงตัว
ได้ค่ะ
นึงอ่ะ
ไม่อยู่ครับ
ไหน
อ่ะ
ดังง่ายนี่คือด้านหลังเนี่ยน้องนั่งนิ่งๆคือด้านหลังเนี่ยมันจะโก่งนะฮะแล้ว
ครับ ครับ
อืม
เมื่อกี้เดินมาก็จะเอียงข้างแล้วก็เดินเหมือนถ้าปล่อยปุ๊บล้มทันทีแล้วส่วนที่เท้าทุกที
ใช่ ครับ
ขานี่ก็จะตีบเนาะ
มันแบบ มันคือตอนแรกขาผมก็เหมือนอาจารย์ยืนเดินปกติแต่ถ้าผมไม่มีอะไรเกาะผมจะล้ม
อืม ฮะ ล้มเลยฮะ
แต่คือว่าผมไปผ่าขามาครับ ขาขาก็เลยยืนลักษณะนี้
อ๋อผ่าขามา อืม
คือเหมือนเป็นหนักกว่าเก่า
อ๋อเป็นดอกเก่า
แต่แต่ถ้าแบบ ถ้าเกิดผม
นี่เราพูดเหมือนเก่งๆเนาะ
ครับผม
เพราะอะไรฮะครับ
แบบไม่เคยออกรายการมาก่อนเลยครับ
อาตื่นเต
อ๋อ <laughs> หรือว่ากล้ามเนื้อคือจริงๆแล้วก็มีปัญหาทางเท้านะฮะแล้วส่วน
้นตื่นเต้น ค่ะ
ครับ
ที่ส่วนที่เนี้ยค่อนข้างจะลีบเล็กลงเป็นเพราะการผ่ามาด้วย
ครับผมเขาบอกว่าเขาดูดไขมันช่วงน่องออกไปครับ
อืม
โอ
โอ้โหเป็นมานานยัง้อาการเนี้ย
ก็ผ่าตั้งแต่ประมาณ เก้า ขวบอะครับ
เก้าขวบนี้โอ
อุ๊ยนี่สิ้บกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วนะอืมหนัก
ครับ
ก็คือเราเรา
อยู่ครับ
แบบ
เราตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เป็นแบบนี้เลย
ก็ครับผม เป็นลักษณะเนี้ย แต่เดินดีกว่านี้หน่อยครับเมื่อก่อน
อืม เดี๋ยวมือมือ
ตอน
อืม
อ่ะแล้วมือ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 ก็จะเก่งนะ
ยังไม่ผ่า ครับใช่
คล้ายๆเงี้ยครับ
เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างเลยไหมคะ
ครับ
ครับผม
อืมงี้ไปตั้งแต่เด็กๆเวลาเราเห็นเพื่อนๆหรือว่าเห็นเด็กคนอื่นๆเนี่ยตอนนั้นเราเด็กๆนะ
อืม ครับ
ครับ ครับ
เรารู้สึกยังไง
ก็แบบ ก็
น้อยใจไหม
ก็ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร บางทีแบบอยากจะไปเล่นเหมือนแบบเหมือนคนอื่น เงี้ย แบบ
เล่นไม่ได้เนาะ
เราก็ไปเล่นไม่ได้
อืม
ไปไหนก็ต้อง
เราก็แบบ
นั่งรถเข็นตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะ หรือต้องประคองเอา
ตอน
ครับผม ก็ประมาณนั้น หรือไม่ก็เกาะเดินเอาอะครับ
อ๋อ
เพราะผมจะชอบเดินมากกว่านั่งรถ จริง ๆแล้วผมไม่ค่อยชอบนั่งรถเข็นเท่าไร
อืม นะฮะ
แบบมันช้าอะครับ
เออ
มันช้า
เอามันชะคือไม่ทันใจเรา
อืม
อยากจะเดินอยากจะไปไหนทำอะไรเองแบบนี้
ครับผม คือแบบอยากให้มันแบบ สะสะดวกมากที่สุดอะ
รวดเร็ว
คือไม่ต้องมีคนมายกรถเข็น
อือๆๆ
ไม่ต้องมาแบบ
เออ
มาจับ อะไรเงี้ย
เหมือนเราจะสร้างความพร้อมให้ตัวเอง แต่ว่าร่างกายสังขารมันไปไม่ได้
ครับผม
มันค้านกันตลอดอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่เข้าเดินเข้ามารอที่จะช่วงจังหวะที่จะออกเบรกเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่น้องเองก็เดินเอียงเอียงซึ่งผมกลัวจะสะดุดใดล้ม
อืม
แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลยฮะชีวิตเป็นตั้งแต่กี่ขวบอาการอย่างเงี้ยฮะ
ครับ เป็นตั้งแต่ตอนผ่ามาเลยครับ คือว่าผ่า
โอ้ผ่าเลยเหรอฮะ
ครับ ผ่ามานี่ก็แย่กว่าเก่า คือว่าผมเป็น เป็นอย่างงี้มาตั้งแต่เด็ก แต่คือแบบมันรักษายังไงก็ไม่หาย
อืม ครับ
เนี่ยครับ เมื่อก่อนส้นผมจะแบบ
อืม แบบนี้นะ
เนี่ยครับ ครับผม จะแบบย
บิดขากัน
ไม่ ไม่ มัน
อ๋อส้นใช่ไหมส้น
ครับครับผม มัน มันแบบมันจะตรง แต่เหมือนว่าเวลาเรายืนเนี่ย เหมือนเหยียบไม่เต็มพื้นอะครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นมากกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าร่างกายเรา
ใช่ เพราะเราไปผ่า
เริ่มใหญ่ขึ้นข้างบนด้วยเนาะ
ใช่ เพราะเราไปผ่ามาด้วย
อืม
ก็เลยแบบอืม
อืม
ทุกวันนี้ก็เลยแบบเดินบางทีนั่น ๆ ก็จะเหนื่อย แต่เมื่อ แต่ถ้าเมื่อก่อนตอนเทียบกับตอนเด็ก ๆ ที่ยังไม่ได้ผ่า อย่างเงี้ย ผมไม่เหนื่อย
โอ้โห ท้อมาก ท้อมาก
ก็บางทีมันก็ท้ออะครับ
อืมแต่ต้องสู้ใช่ไหม
อืม
ครับมัน
เขาสู้จริงนะมวย
ใช่ค่ะเพราะสู้จริงๆแล้ว
ครับ
มันก็
เขาเขาท้อก็คือช่วงท้อก็มี
อืม ครับครับ
อืม
ใช่
เออแล้วสมัยตอนเด็กๆเราได้ไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นๆไหมคะ
ก็ ก็ก็ไปครับ เรียนกับโรงเรียนคนปกติ แต่ว่าแบบเราไม่มีเพื่อนเลย
อืม ทำไมล่ะฮะ
อ้าว
คือว่าไม่มีใครสนใจ เรา
ทำไมล่ะครับ เพราะสาเหตุอะไร
คือแบบเขาเหมือนว่าเราแบบไปอยู่กับคนปกติ แล้วมันเป็นโรงเรียนเล็ก ๆ อะไรเงี้ย กระทั่ง กระทั่งอาจารย์เงี้ย
เขาเคยล้อเราไหม
เคยครับ
เขาล้อว่าไงครับ เขาล้อว่าไง
อย่างที่แบบไอ้เป๋ อะไรเงี้ย แล้วแบบเขาก็แกล้งแบบ
โอ้เสียใจมากท่านผู้ชมนะ ใครมี
ตบหัว ตบไปต่อยเรามั่งอะไร
อืม ใครมีเพื่อนมีคนรู้จักอย่าไปล้อ
ครับ
เสียใจมากเลยนะ
ก็
คำนี้รุนแรงมากกว่าการป่วยเราอีกนะ
ครับเสียใจครับ
อืม แสดงว่าเราต้องปลีกวิเวกอยู่เฉพาะเราเลย น่าสงสารมาก
ใช่ครับ ตอนนั้นก็
เป็นอย่างนี้หลายปีเลยไหมฮะ
ก็ประมาณ แปด ปีเต็มอะครับ ตั้งแต่อนุตั้งแต่อนุบาลยัน
โอ้
ป. หก
โอ๊ย
โอ้โห
แปดปีอยู่งั้นเลย
แล้วเธอก็อยู่ในห้องใช้ชีวิตอยู่กับการที่
ครับ ครับผม ก็เหมือนว่าก็ครับ
แบบคนพิการอยู่
ก็เหมือนแบบว่า คือเราไปเรียนโรงเรียนคนปกติ
ครับ
เราก็แบบ เราก็แบบ เราก็ใช้ชีวิตปกติไปคือ
อืม
กลางวันเนี่ยบางทีแบบ อย่างกินข้าว อย่างเงี้ยผมจะมีรถเข็นจับเดิน
ครับ
เมื่อก่อนจะมีตอนเด็ก
อืมอืมอืม
แล้วแบบต้องเข็นเดินไปเองอะครับคืออย่างสมมุติอาคารอยู่ประมาณนู้นแบบ
ครับ อืม
เราก็ต้องเข็นเดินไปเอง คือว่าเมื่อก่อนไม่ได้ใช้รถเข็นนั่ง
อืม ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรมาคลองเท่าไหร่หรอก
ไม่มีครับ
นะฮะ
อาอย่างที่อาจารย์เห็นอะ
อืม
มันก็แบบ
อืม เป็นอย่างนั้นเลยนะเขาคิดว่าเป็นภาระเขา
ครับ
เราคิดว่าอย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับ แล้วแล้วเหมือนแบบบางทีแบบว่า
อืม
คือคนสนใจเรามันก็น้อย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือบางทีก็แบบ นั่งอยู่คนเดียวช่วงกลางวันแบบกว่าจะถึงเย็นแล้วก็กลับบ้านเลย
โอ้โหทรมานเนอะไปเห็นเขาวิ่งเล่นกันเตะบงเตะบอลผมว่าใจคุณ
โอ๊ย
อา
ยังยังเป็นคือมันเป็นปกติอยู่ไงแต่สังขารร่างกายไม่เอื้ออำนวย
ใช่ครับ ใช่
น่าสงสารมันค้านกันอยู่
แล้ว แล้วก็แบบ
ครับ
เรียนมาก็แบบไม่มีเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย แบบคือว่าอะไรเราก็ช่วยเหลือตัวเองหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบเข้าห้องน้ำ อะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบ
ลำบากไหม
ลำบากครับ ช่วงช่วง
เวลานั่งนั่งยองถ้าเป็นโรงเรียนสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ก็ต้องนั่งยอง
ครับ
นะฮะ
ครับ เวลาเข้าห้องน้ำ
อืม
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมครับลำบากอยู่ครับ
แล้วแล้วแบบแล้วแบบว่าแบบพวกเพื่อน
อืม
ๆ งี้จะแบบ
ครับ
แบบ แบบไม่สนใจเราเลย คืออะไรเราก็ต้องทำเองทุกอย่างแม้ แม้แม้กระทั่งครูที่สอนเนี่ย
อืม ครับ
คือเขาก็สนใจเราเป็นบางคน
อืม
อื
คือบางครั้งเขาช่วยจริง
มก็
แต่เหมือนเขาพูดไม่เต็มใจ กระแนะกระแหน ผมก็จะไม่ค่อยชอบ
พูดกันได้กันแหนพูดส่อเสียดให้เราคิดแล้วคือมันรู้เรื่องว่าว่าเรา
ครับเหมือนเออครับ ครับ ครับครับ
ใจเราหายมาขนาดครูอาจารย์ว่าเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่าทุกคนนะครูบาอาจารย์ชมกันเยอะคือ
ใช่ครับ ทีก็ ใช่
ค่ะ
บางคนเขาก็คิดแบบ
ใช่ครับ บางคนเขาเขาขอา
เราเป็นส่วนเกินเขา
ครับ
นะฮะ
เพราะว่า เพราะว่าเราเหมือนว่า คือนอกจากเราแล้วมันก็ไม่มีคนอื่นอะ
ครับ
ครับ
อ
อืม เห็นบือกว่า
ม
ก็
โดนคุณ ทั้งเพื่อน
ครับ
โอ้โห
อาจจะใช้คำประชดประชัน
เอ่อ ครับผม
ดูถูกเราใช่ไหม
ครับใช่ ใช่ครับ
เรากลับไปบ้านเราก็คิดอย่างนี้ทุกวันเหมือนกันนะ
คิดครับ เมื่อก่อนแบบ ต
ถึงขนาดไหนฮะคิดทุกวันทุกวันไปเจอพฤติกรรมอย่างนั้นทุกวัน
คือบางทีแบบแบบ ทุกวันแบบเจอทุกวันนี่แบบบางทีก็
เคยบอกแม่บอกแม่เนี่ยลูกเป็นอย่างนี้นะ
เคยครับ แล้วก็แบบ
นะ ชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ย
โซดาครับ
โซดาแบบแม่โซดาไม่ไหวแล้ว
อา
ไม่เคยครับผมไม่เคยบอกไม่ไหว
ไม่เคย ไม่เคยบอกแม่
บางทีอาจจะบอกแค่ว่า
เราเก็บไว้ในใจเรา
ครับ แบบบางทีแบบ
อืมกลัวแม่คิดมากปะ
ใช่ครับ
โอ้เนี่ยสำคัญเนาะ
ทีแบบ คือบางทีถ้าแบบมันไม่เยอะจริง หรือว่าอะไรเงี้ยผมจะแบบไม่พูดออกไปเลย
อืม
คือว่าแบบ บางทีก็แบบ
นิ่งเลยนะฮะ
อาจจะ ไม่อยากไป แบบบางทีอาจจะแบบไม่อยากไปโรงเรียนนะ อะไรเงี้ย คือคือเราจะอ้างตรงนี้แบบไม่อยากไป
อืม
แต่บางทีแม่จะเค้นถามความจริงว่า
อืม
เออ แบบทำไมวันนี้ไม่ไปล่ะ หยุดมา สองสาม วันแล้วอะไรเงี้ย
ไม่บอกแม่กลัวแม่เสียใจ
ใช่ครับ
อืม
เรา
อืม
เราก็ไม่อยากให้คนอื่นมองเป็นปัญหาว่า
โอ้โหงั้นเลยเนาะ
ทีเขาก็จะแบบมองว่าเราแบบมีอะไรก็แบบฟ้องแม่ อะไรเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็คือเหมือนน่าจะมาหาเรื่องเรา อย่างงี้ แต่คือเราก็มาช่วงเรียนมัธยมก็แบบก็ดีครับ
ครับ
มีมีเพื่อนมีคนสนใจครับครับ
อืม มีเพื่อนมากขึ้นอ่า
ก็ดีกว่าตอนเรียน คือคนละเรื่องกับตอนเรียนประถมเลย
เหรอ
คือได้ไปทัศนศึกษา
อืม
ได้ไปอะไรแบบ
เคยถูกแกล้งแบบขนาดไหนที่ว่าตอนเรียนประถมเนี่ยเล็กๆเนี่ยถูกแกล้งขนาดไหน
แก แกล้งแบบว่า อย่างเรานั่งอยู่บนโต๊ะ เงี้ยครับ
อืม
อย่างสมมุติเรานั่งอยู่บนโต๊ะแล้วแบบเราแบบทำปากการ่วง แล้วเราเกาะโต๊ะเดินไปเก็บ อย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อนก็เอาเก้าอี้ออก
โอ
เหรอ๊
ย
ไม่ให้นั่ง
ลงเลยเหรอ
ครับ
อย่างนั้นเลย
ครับ แล้วก็แบบล้อหาเรื่องเรา
อืม
พยายามแกล้งครับ
นี่นี่คืออาการสั่นคืออาจารย์อาการเกร็งจากขามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
เออ อ๋อ ไม่ ๆ ๆ ๆ มันตื่นเต้น
อ๋อเลย
อ๋อตื่นเต้น
ผมโกนเนี่ยน้องก็สั่นมากนะท่านผู้ชมครับ
มันตื่นเต้น
เนอะนี่นะครับ
ตื่นเต้น
น้องใจหายใจลึกนะ
ครับ
ไม่สบายสบายนะอยู่กับอาจารย์อัฐาเนาะ
อืม ไม่
ๆเอ่อ
เออ
เกร็ง
ครับๆครับ
นะครับไม่มีอะไรนะฮะ
อืม
ปกติ
คือน้องพอเขาพูดถึง
เขาก็เลยจะมีอาการ
<laughs> นะ เออ
บางที
เกร็ง
ไม่
ครับ
แบบนี้คือตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้น
ๆ ๆ บางทีมันมันตื่นเต้นได้ออกรายการปกติก็ไม่ขนาดนี้
<laughs> โอ้ยมันตื่นเต้นมากสบายสบายนะฮะว่าถ้าเราถ้าอยู่กันเนี่ยเหมือนครอบครัวนะฮะแต่สงสารมากกว่านะฮะเพราะว่าเหตุที่คุณแม่กับคุณพ่อนั่งอยู่ข้างเนี่ยนะฮะ
ครับๆครับผม ครับ
เวลาเขาอยู่ที่บ้านเขาก็ห่วงน้องเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
น้องคือน้องคิดว่าตัวเองเคยเป็นปัญหากับพ่อแม่ไหม
แม่ ก็ ก็ ก็เคยแบบบางทีแบบว่า
จะไปน้อยเนื้อต่ำใจยังไม่ได้นะ
ทะ ทะเลาะเถียงอะไรกันบ้าง แต่ว่าผมก็ ผมก็ไม่เคย
เถียงไหมบางทีมันเครียดเหมือนกันนะ
เถียงครับ ผม
อืม
ผมยอมรับเลยว่าผมเป็นคนแบบพูดไม่เพราะหรอก เถียงพ่อแม่
เออเออ
ไอ้คือผมไม่โกหกเลย
ทีนี้อย่าทำนะไม่ดีเนาะ
ใช่
อืมคนที่รักที่เราสุดก็
อืม
ที่ครับ
พ่อแม่
ค่ะ
ใช่จริงจริง
นะเพื่อนรักที่ไหนเขาก็ไม่เหมือนพ่อแม่เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ จริงครับ
อืม
มันแบบ มัน คือผมว่าแบบ คือรักที่แม่มีให้มันแบบไปหาจากคนอื่นไม่ได้
มากนะ เหรอเวลาเวลาเราอยู่ในห้องเนี่ยผมว่าคุณก็เหงานะฮะแล้วก็
อืม
เหงา
เวลาเพื่อนมันหนีออกไปหมดครูบาอาจารย์บางคนเขาก็มีเหลือแรงเหงาไหม
เหงาครับ ใช่ ที่เขาใช่เขาแบบตอน
ถึงคิดถึงแม่แล้ว
ตอนอย่างประถมเงี้ย เขาทิ้งเราเลยครับ
เออ เหรอจริงเลย
เขาทิ้งเลยครับ
อยู่ในห้องคนเดียวเลย
ครับผมแล้วอย่างแล้วอย่างตอนอยู่ประถมงี้
โอ้โห โหดร้ายมาก
เขาจะแบบ
เออ
ไปทัศนศึกษาเงี้ยเขาจะไม่ให้ผมไปเลย
เออเออ
เขาจะแบบ
โอ้ยแต่เราก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะ
เขาเขา ไม่ เขาจะพูดบ่ายเบี่ยงอะ เขาจะแบบไม่ต้องไปหรอกแบบหยุดเรียนไปเลยอะไรเงี้ยแบบเออ
เหรอ
เขา เขาจะพูดลักษณะเนี้ยครับแต่
อืม
เสียใจอีกแล้ว
คือ พอผมได้ยินเขาพูดงี้ปั๊บ ผมจะแบบ ไม่แล้วคือไม่ไปก็ไม่ไป
อืม
คือแบบ คือถ้าไม่
มาช่วยไปเลย
ถ้าพูดตามภาษาเด็ก กูก็ไม่ง้อมึงก็ได้ <chuckles>
เออแต่ก็สู้แล้ว
อืมแต่ตาม
ครับ
น้องสารเนอะ
หลักจริงๆแล้วในใจก็คิดแหละ
ผมว่าในโลกของความพิการเนี่ยนะคือพิการกายไม่เป็นไรแต่พิการใจจากคนอื่นเนี่ยโอ้โหร้ายแรงน้องม้วย
จริงบางทีคิดอยากไป
ใช่ค่ะ
ใช่
มันตายนะบางทีเนี่ยทำให้คนคนหนึ่ง
อืม
ครับ
ตายได้เลยท่านผู้ชม
นะบางทีบางครั้งคำพูดนะ
อืมนั่นเองฮะ
หรือว่าการกระทำที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา
ใช่
เรากลายเป็นเหมือนภาระของคนในโรงเรียนตอนนั้นเลย
ใช่ ก่อนแบบว่าผมเป็นคนแบบ
อืม
คือเป็นคนขี้แงแบบว่า
เล็กๆเนี่ยนะ
ครับแต่คือเดี๋ยวเนี้ยถ้าใครแกล้งผมจะแบบสู้ตลอดก็คือ
อืม สู้แล้วทุกวันนี้ก็สู้แล้วนะ
ใช่ครับ
อืมก็โตขึ้นเนอะแต่จริงๆก็ไม่ได้ไปเราป้องกันตัวเอง
ครับผม จริงๆครับ ผมก็ไม่ใช่คนใจร้ายอะไรจริงๆแล้ว
อืมใช่ใช่
ค่ะ น้อง
ต้องสารมากน้องม้วย
นะน้องโซดาคะ
ครับ
เวลาที่เราแบบเจอคำพูดจากคนที่เขา
ครับ
อืม
ดูถูกเรามั่งแหละ หรือว่ารู้สึกว่าคนอื่นๆไม่สนใจเรา
ครับ
เราเคยแบบย้อนกลับไปไหมว่าเรา เราเคยโกรธพ่อแม่ไหมที่ทำให้เราเป็นแบบนี้
ไม่ๆ ผมว่ามันแบบ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าครับ ผมคิดว่าแบบ
อืม
ผมเกิดมายังแบบมีสติครบ แล้วก็มีมือ สอง มือ มีขา แต่แบบคนอื่นเขาไม่มี คนอื่นเขาแบบ ผมเห็นน้องคนอื่นเงี้ย เขาเกิดมาเป็นแบบอัลไซเมอร์ หรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
คนอื่นเขาเป็นยิ่งกว่าเราแบบ
อ๋อ
แต่พ่อแม่เขาก็ยังแบบ คือถ้าแบบ ถ้าเขาอยากให้เราตายเงี้ย เขาก็คงให้เราตายตั้งแต่ตอนเด็กแล้วครับ
อืม เก็บความรู้สึกใช่
คือผมว่าคิดดีกับคนบางคนที่ปกติอาคารสามสิบสองเนี่ยไม่รู้จะเมื่อไหร่จะไม่ตายสักทีคือคนที่จะชั่วนะฮะไอ้คน
ครับ
ค่ะ
ดีแล้วก็ส่งเสริมกันเขาบอกว่าคุณไม่เคยคิดว่าตัวเองพิการเพราะหัวใจเรายังเต็มร้อย
อื ม
ครับ
นะฮะมันยังมีความรู้สึกแกร่งกล้าต่อสู้
ทุกวันนี้ก็จะใช้แบบ ใช้ชีวิตแบบว่าเหมือนคนปกติเลยครับ คือเที่ยวอะไรก็คือเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป
อืม
ก็จะ
อืม
จะแบบพอจะมีเพื่อนพาไปนู่นมานี่ อะไรเงี้ย
อืมแล้วก็ยื่นชื่นใจขึ้นมีสังคมกว้างขึ้นแล้ว
เพื่อนจะคอยดูแลครับผม
อืม
ก็ดี ดีกว่าตอนอยู่เป็นเด็ก ๆ อะ
นะ แต่ตอนบอกว่าเริ่ม พอเริ่มมีสังคมมากขึ้นมีเพื่อน
ครับ
อืม
มากขึ้น แต่ว่าคนที่อยู่กับน้องโซดามาตลอดเนี่ยก็คือ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่
ครับผม
อยู่ดูแลมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับผม จะสนิทกับแม่มากกว่า
อืม เวลาเราแบบเจอ
ก็จะแบบ
เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนสองคนนี้เขาอยู่กับเรามาตลอด
ครับ
เราเคยได้มีโอกาสบอกคุณแม่บ้างไหม?
เออบอกเปล่า
บอก
บอกเปล่าหรือไปเถียงกับแกบ่อยๆ <laughs> ไม่เถียงแล้วนะแต่ว่าก็สงสารแกเหมือนกัน
<chuckles> บอก ครับ สงสงสารแม่ครับ
วันนี้นิดนึง อ่ะบอกแม่สักนิด
อืม
สงสาร
หนึ่งแม่อยู่ใกล้แล้ว
นู่นเลย
ครับ
บอกคุณแม่หน่อย
วันนี้โซดาจะพูดความในใจแล้วแม่ครับไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนแล้ว
อยากจะบอกว่าแบบผมไม่เคยที่แบบว่าจริงๆผมไม่เคยคิดโกรธเกลียดพ่อแม่เลยครับ
อืม
ไม่ไม่รู้จะพูดไงดี
โซดารักพ่อแม่มากไหม
รักครับ
เวลาท้อแท้นี่โซดารักพ่อแม่ขนาดไหนถึงเราพิการเนี่ยเรายอมตายแทนได้เลยเนาะอืม
บอกว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครหรอก
อืมตายแล้ว
อยู่ อยู่คู่กับเราตลอด
โซดาต้องสู้นึกว่าแม่เขาก็รักโซดาใช่ไหมอืมแล้วคุณแม่เนาะคุณแม่รักลูกขนาดไหนครับนะลูกแม้ว่าเขามีร่างกายที่จริงๆไม่พร้อมที่จะพิการแต่ว่าด้วยการรักษาด้วยการป่วยเจ็บเนาะเนาะ
อืม
ก็รักมาตลอดอะ
อืม
ไม่ ไม่ ไม่เคยรังเกียจ
แต่เขาดูก็น่ารักนะเขาจะใส่ดีนะ
ค่ะ
อืมครับ
อืม
เขาสู้
คุณแม่มีลูกกี่คนนะครับ
คนเดียวเนี่ย
คนนี้เลยฮะ
มีเขาคนเดียว โอ๊ย
คนเดียวของคุณแม่ด้วยเนาะโอ้โหแต่มีลูกนี้ผมว่าน่ารักนะ
ครับ
ค่ะ
คือเขาสู้จริงๆนะคุณพ่อเนาะ
เขาให้กำลังใจตลอด
อืม
อืม
แม่สู้ อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
เวลาแบบแม่ท้อ
เวลาเขาท้อสุดๆเขาเคยเปรยกับแม่ขนาดไหนอะเดี๋ยวน้อง
เขาบอกว่า
เออ เออ
เขาไม่อยากเป็นภาระ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะจับมือกูไว้เออเอาละหายละ
บางทีบอกว่า ยังไงเราก็ต้องสู้ ก็ผลัดกันปลอบอะนะ
ค่ะ
อืม
ก็ปลอบกันดูแลกันแบบนี้
มันไม่มีใครอะ
อืม คุณแม่บอกว่าอาจจะไม่เคยได้ยินเลยว่าน้อง
อืม
อยู่โรงเรียนที่ผ่านมาเป็นยังไงอืม
แต่เขาสู้ตลอดนะ ไม่เคยขาดเรียนด้วย
อืม
เนี่ยแหละค่ะ
ไม่เคยขาดเลย
สุดยอดคนจริงๆนะ
ค่ะ ถึงบางทีก็ไปมอไซค์ มอไซค์รับจ้าง
เข้าไปไงนะอ๋อ
แม่ไปส่งมั่ง
โอ๊ย
จ้างเขามั่ง อะไรเงี้ย
มอเตอร์ไซค์รับจ้างฉันก็นั่งคือลำบากไงก็ทนนะฮะ
ฝนตกฟ้าร้องก็ไปไม่
ไปครับเพื่อจะแบบ
ไปนะ
เคยหยุด
เราจะแบบผมคิดว่าผมไม่ได้ว่าคนพิการนะครับคือแบบคือเราเป็นคนพิการก็จริงแต่ว่าคือไม่ว่าจะแบบเวลาในของชีวิตเนี่ยจริงๆเราก็ต้องอยู่บนโลกของคนปกติครับ
อืม อืม เออครับ
เราก็ต้องเหมือนให้เหมือนเขามากที่สุดเราถึงจะอยู่ได้ฮะ
อืม
อื
ดีแล้วสู้เนาะ
ม
ใช่ใช่ครับ
อย่าไปท้อ
นี่บอกว่า
เพราะผมไม่เคยอยู่กับคนพิการเลยผมจะจะ
นะฮะ
แล้วเขาสู้จริง
เราตอนแรกรู้ว่าเป็นเป็นปมด้อยเราไหมตอนแรกอะ
ๆ
ตอนแรกก็
คิดไหม
ตอนแรกคิด
แต่เดี๋ยวนี้ไม่คิดอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่เคยคิดอะ
คุณผมผมมองคุณเป็นปกตินะฮะในการคุยรู้ว่าสติปัญญานี่คือดีกว่าคนธรรมดา
ครับ
ใช
ด้วยซ้ำไป่ที่เคยเจอมาเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ต้องบอกว่าทุกวันนี้นี่ไม่ท้อจริง
อืมอย่าไปท้อ
ๆ
ครับ
ก็ยังศึกษาเป็นแบบอาชีพเสริมด้วย
เรียนอยู่
ครับ
เห็นไหมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ทำอะไรฮะทำอะไรฮะทุกวันนี้
เกี่ยวกับ
ด้วย
ซ่อมคอมพิวเตอร์ลงโปรแกรมอะไรเงี้ย
นี่ในคนนี้นะ
อืม
ลงโปรแกรมโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไร
เห็นไหมล่ะฮะโอ้โหผมบอกแล้วยอดมนุษย์ของเรานี่ทำซอฟต์แวร์ต่างๆนี่ทำได้
เนี่ยแบบผม
ทำไปเป็นไหนอ๋อเพิ่งเริ่มศึกษาใช่ไหม
คือแบบ คือคือแบบซ่อมพื้นฐานอะไรเงี้ยคือว่าไม่มีใคร
อ๋อ
อืม
สอนผมส่วนมากจะอ่านจากหนังสือเอา
อืมหนังสือเขา
ศึกษาเอาเอง
ครับ
ครับอืม
อ๋อเพื่ออนาคตของตัวเอง แล้วก็เ
ครับครับ
ครับ
พื่อพ่อกับแม่ด้วยนะเพื่อให้
ครับผม
อืม
เขาได้ อ่า สุขสบายในอนาคต คือเราเองแม้ว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ คือมันคิดมันคิดตลอดครับถ้าอย่างอาจารย์ดูรู้เนี่ยจะแบบรู้ว่าใจผมมันคิดตลอด
เออ
คิดเลยครับคิดคิดเนอะคือเราคิดสร้างสรรค์มากกว่าที่จะเป็นปมคนอื่นแล้วก็ตัวเองทั้งยืนด้วยลำแข้งแรงกายถึงแม้แขนขาจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าตัวเราต้องต้องสู้เนอะ
เนี่ย ใช่ครับ ใช่แล้วผมก็จะแบบ
อืม
บางทีก็แบบมันเหมือนว่าคือมองดูแล้วเหมือนดวงชะตาผมเนี่ยบางทีแบบพูดจากความรู้สึกกับประสบการณ์ชีวิตที่เจอเนี่ยคือแบบ
เยอะเนาะ
กว่าจะเจอเพื่อนดีเนี่ย
ครับ
ยากยากนะแล้วก็
อืม
อืม
แบบกว่าจะเจอคนที่เขาแบบจริงใจอย่างเงี้ย
อืม
มันมีแต่แบบมาหวังผลประโยชน์จากเราซะมากกว่าด้วยซ้ำบางครั้ง
อืม
อืม
แล้วผมเป็นคนที่แบบ ให้ก็ให้คือถ้าผมดีกับใครผมก็ดีถ้าแบบ
อืม
ถ้าผมไม่ชอบใครผมก็เกลียดเลยแล้วผมก็ไม่ยุ่งกับเขาเลย
ใจแข็งยิ่งกว่าหินนะฮะใจแข็งยิ่งกว่าเหล็กไหลอีก
โอ้โฮ เพราะเขาสู้ของเขามาตั้งแต่เด็กๆเลยจริง
นะฮะสู้จริง คือยอมรับอ่ะคือปกติเราก็เห็นว่าเออท้อแท้นะไม่สมหวังแล้วก็ท้อถอยแล้วนะก็ยอมเป็นภาระ
ๆค่ะ
ใช่
สังคมแต่นี่ไม่ใช่นะ
ใช่
เขาไม่เคยทำให้เป็นภาระกับแม่ใช่ไหมครับคุณพ่อเนาะ อืม
อืม เนี่ยแหละค่ะนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีก อีกหนึ่งบุคคลที่
ใช่ครับ
สู้อย่างเดียวนะคุณแม่บอก
เขาสู้จริงๆ
ที่แบบเมื่อก่อนคนแถวบ้านแบบเงี้ยเขาเขาจะมองเราด้อยอะอย่างพวกชาวบ้านที่อยู่
อืม
เขาจะแบบเขาจะแบบว่าแบบเฮ้ยแบบจะไปเรียนไงอะไรเงี้ยแบบผมอย่างผมจบมปหกเงี้ยตอนนั้นแบบ
อืมอืม อืม
จะไปเรียนได้เหรออะไรเงี้ยแบบจะมีเพื่อนไงอะไรเงี้ยคือ
ครับ
แล้วคือแบบทุกวันนี้ผมก็
อ่ะขาขึ้นมาก่อน
เรียนมาเรื่อยๆนะ
ยกขาขึ้นมานิดหนึ่งก่อน
ทุกวันนี้ผมก็แบบก็คือแบบพอเขาพูดงี้เราก็แบบ
อืม ครับ
คือผมไม่กลัวที่จะออกไปโลกภายนอกแล้ว
อืมสู้ต้องสู้กัน
คิดว่า มันมันมันจะลำบากอะไรก็แล้วแต่เราอาจจะแบบ เราก็ มีแบบเราเจอไม่ดีเราก็ต้องเจอดีได้สักวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
สมมตินะโครงการของอาจารย์เนี่ยโครงการฟื้นคืนชีวิตอาจารย์เคยโทรกับเราเคยคุยอยู่ใช่ไหมคนนี้ปะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมที่ว่า
ในโครงการที่
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
โทรมาเมื่อวันศุกร์
อยู่ที่นะแถว
นี่เอง
หน้ารามใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ อยู่แถว
แถวไหนนะผม
ตอนนี้แถว
อยู่ผมผม
มาที่ไหน
ปทุม
อยู่
ที่ไหนนะ
จังหวัดปทุมครับ
ปทุมธานีอ๋อ
ปทุมธานี
ที่บอกว่าจะเข้าคืนชีวิต
ที่เคยโฟนอินนะ
ครับ
ใช่
นั่นแหละ
ผมเนี่ยเมื่อวันเมื่อวันศุกร์เนี่ยครับ
อืมเพราะว่าคือที่จำได้อะไรฮะที่น้องเขาเอ่อโฟนอินเข้ามา
บอกว่าอยากจะเรียนต่อ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็รู้เลยว่านะเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่นะควรจะต้องช่วยแล้ว
อืม
เห็นไหมท่านผู้ชมนะฮะในสิ่งนี้ที่บอกว่าในส่วนของโครงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุมงคลต่างๆหรือจะโครงการที่ผมได้ทำนะฮะเกี่ยวข้องข้องเกี่ยวกับผู้บริหารจอมราชันน่ะนอกจากจะสร้างพระเรื่องการช่วยคนแล้วก็สร้างโบสถ์อีกนะต้องขอบคุณแฟนรายการด้วยนะคือ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
น้องอ่ะเขาเหนื่อยนะเหนื่อยมากเหมือนที่นะคุณจำนงบอกมาเนี่ยแต่เห็นแล้วอยู่ใกล้เนี่ยขาสั่นตลอดนะแล้วเก่งแล้วก็ขานี่ค่อนข้างจะรีบเล็กกันเนาะ
อืม
ครับเพราะเขาเขาดูดไขมันออกไป
หลังนี่จะนั่นไหม อ๋อดูดดูดดูดไขมันไป
เขาเขาไม่เขาดูดตั้งแต่ช่วงที่ว่าผ่าเพราะว่าผ่าสองหนคือผ่าตอนแรกเนี่ยข้อเท้าผมพลิกไปอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ๋อตรงนี้ข้อเท้าพี่ก่อน
ข้อข้อเท้าพลิกแบบเหมือนคนขาแปรไป
อ๋อ
ก็เลยต้องไปผ่ารอบสองอีก
ครับ
ที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วทีนี้ก็แบบเหมือนเขาผ่าผิดพลาดอ่ะเขาจะให้
อืม โอ้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นช่วงทางการแพทย์
แบบไม่ไม่แบบไม่แบบเขาจะเขาจะให้ไปอีกทีนี้
อืม
ผมก็แบบไม่ไปแล้วคือ
ไม่ไปแล้วยอมอยู่สภาพนี้
ถ้าแบบเออคือถ้าเกิดแบบให้ผ่าอีกเนี่ยเขาให้ผ่าถึง
คือเขาก็ดูแลทางการแพทย์ไปนั่นแหละครับอืม
ไม่เขาบอกให้ผ่าถึงหัวเข่าเงี้ยคือถ้าแบบผมนึกภาพแล้วแบบถ้ามันเป็นหนักเก่าคือแบบ
กลัวแล้ว
อยู่อย่างนี้ดีกว่า ถ้าแบบมันจะมันจะตายมันก็ตายอย่างเงี้ยแหละแต่มันก็ไม่ลำบากอะไรถ้าแบบ
อืม อืม
เรายังสู้อยู่ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็อดทนเนาะผมยังดูเต็มร้อยเต็มล้านกับสิ่งที่เป็นไม่สนใจใจสังขารร่างกายเลย
อืม
นะครับ
แล้วเขาก็สู้จริงๆ
ใช่ครับ
ใช่
วันนี้ก็ต้องบอกว่าที่ได้มาพูดคุยกันไม่ใช่ว่าหลายๆคนที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยก็จะได้เห็น
อืม ใช่
ครับ
อีกหนึ่งบุคคล
ต้องสารมาก
นะที่จะที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตก็ตามสิ่งสำคัญคือเรื่องของกำลังใจแล้วก็อย่างที่น้องโซดาบอกแหละสุดท้ายแล้วอ่ะไม่มีใครหรอกค่ะที่จะรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราเท่ากับ
ครับ ครับจริง ครับ
คนสองคนนี้คือคุณพ่อคุณแม่นี่เองใช่ไหมสุดท้ายแล้วคือคือเขานี่แหละที่ดูแลเรามาตลอด
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
กำลังใจให้ดีที่สุดนะแล้วก็รวมไปถึงวันนี้ได้มีโอกาสตรงนี้ด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเหมือนกัน
เคยดูเคยดูรายการอาจารย์ถามไหม
ผมดูมาดูจริงๆจังๆนี่ประมาณสองปีกว่าแต่
เออที่อ๋อที่ไม่จริงจังก็มีใช่ไหมก็ยังดูอยู่นะ
ไม่ที่มันก็แบบดูผ่านๆตอนแรกผมไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยรายการอะไรเขาแบบเขาเซ็นนะทำไมเขาถึงแบบตอนแรกผมดูแบบเฮ้ยทำไมเขาเปลี่ยนชีวิตได้อะไร
อ๋อ แค่ลายเซ็น
อา
เงี้ยแล้วผมแล้วผมก็ไปดูพวกรายการเสาห้าแล้วไปเจอประวัติอาจารย์ที่แบบ
แต่หลังๆนี่ อ๋อ
อ๋อ
พระศิวลีอะไรเงี้ยแล้วผมก็ชอบอ่านหนังสือพระ
อ๋อ
แล้วผมเมื่อก่อนผมรู้จักกับพระอาจารย์อยู่เขาแบบเออแบบเขาให้ลองอ่านพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยศึกษาเกี่ยวกับพวกวิชาดูดวงผมก็จะชอบไปอยู่กับเขา
ครับครับ อืม ชอบอยู่อืมแต่
ครับ
อืม
มาเจอวันนี้ก็เลยชอบแล้ว
ครับผม
ลายเซ็นเดี๋ยววันนี้จะมอบทั้งซีดีทั้งหนังสือให้ด้วยนะ
ครับ
ดีไหม
ขอบคุณครับ
เอาไปศึกษานะจะได้เป็นหัตถาสอง
นะ
นะครับ นั่นดีนะคนดีนะคือท่านผู้ชมเรียนทราบว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่วันนี้นะเขาอยู่ในหนึ่งกับครอบครัวโครงการมิราเคิลฟื้นคืนชีวิตนะฮะนะปันน้ำใจสานฝันให้กับน้อง
นะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเยาวชนที่อย่างน้อยจะเป็นทุนต่อยอดในการศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของคอมพิวเตอร์ต่อยอดไป
อืม อืม
น้องก็ต้องรอโอกาสตรงนี้นะครับด้วย
ใช่เราจะได้มีอะ
ใช่
ความพร้อมแล้วตุงต้องรอคอยอยากเรียนอยู่
ครับ ก็คือตอนนี้ไปสมัครเรียนไว้ที่
เอาละ
ราชภัฏพระนคร
อ๋อ
คือแบบไปสมัครเรียนมหาลัยไว้แล้วแต่ว่า
อืม
อืม
ดีแบบ
ก็รอผลอยู่
ผมผมคิดว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวเขาให้ไปสอบคัดเลือกผมก็คืออยู่บ้านระหว่างอยู่บ้านเนี่ยคิดแล้ว
อืม
ไปเรียนเนี่ยอยู่คนเดียวหนึ่งแล้วไปเช่าหอก็หนึ่งให้แบบ
ครับ อืม
โอ้
แบบ อย่างพ่อกับแม่เงี้ยคือแบบ เงินมันจะพอเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือเป็นห่วงเรื่องเงินมากกว่าอย่างอื่นคือไอ้เรื่องอื่นแบบไอ้ลำบากอะไรยังไงแบบผมไม่รู้อะ
อืม อ๋อ สู้อยู่แล้ว เอาละเดี๋ยวเราจะได้ต่อยอดกับ
ตรงนั้นยังไอ้ตรงนั้นยังไม่คิด
อืม
ความฝันของน้องเขานะครับเราจะ
ครับผม
ใช่นะ
ไปฟื้นคืนชีวิตหลังจากวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
ครับ
ค่ะ
พอวันนี้น้องก็รักแม่มากนะครับบอกรักพ่อแม่นิดหนึ่งอะไรที่น้องเคยใช้อารมณ์ความรู้สึกที่ผิดพลั้งไปนะ
อืม
พนมมือสักครั้งหนึ่งไหว้ท่านถึงแม้เราเป็นอย่างนี้แล้วขอนะ
ครับ
ขอในสิ่งที่เนี่ยน้องพูดเลยครับเชิญครับ
แบบอะไรที่ผมเคยทำให้พ่อกับแม่เสียใจอะไรเงี้ยครับ แต่แบบจริงๆแล้วผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยครับ
เนาะ
อืม
ก็ไม่ทำอีกแล้วเนาะนะฮะเพราะมันมีหลงบางทีเนี่ยเราสภาวะความเครียดมันก็มีเนาะแต่ตอนนั้นไม่ทำแล้วลูกนะ
ครับ ครับ
อืม
ดีแล้วแหละ
เนี่ยแหละค่ะนะพ่อกับแม่บอกว่ามีทั้งรอยยิ้ม
นะครับ อืม
จริงครับ
แล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ให้อภัยลูกเสมอ
ครับ
ครับผม
นะ เอาล่ะนะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ
เนาะครับ
ครับ
ครอบครัวของน้องโซดาแล้วก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวของเราที่จะอยู่ในโครงการของ
ครับ
Miracle มหากุศลคืนชีวิตด้วย
ใช่ครับ
นะเอาล่ะนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆที่มานั่งพูดคุยกันอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนด้วยเนาะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องม้วยขอปรบมือดังๆมากสู้ชีวิตมากเลยครับนะฮะสองคนก็ปรบดังได้ผู้ชมนะฮะให้กำลังใจส่งกันเข้ามาฮะกับน้องโซดาวันนี้วีรบุตรของครอบครัวหัตถจิตหัตถานะครับนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์ มือด้วยนี่เลย อืม จ้ะ เอาล่ะนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะใครที่มีคำถามนะหรือว่าอยากจะส่งกำลังใจให้กับน้องๆก็ได้นะคะแล้วคงว่าหรือว่าใครอยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวเอาแบบลายเซ็นกันก็ส่งมาที่
ครับ ใช่
สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นั่นเองนะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม